Win Solo Trip ซีซั่นสาม โย่สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win Solo Trip ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการพาไปเที่ยว และสถานที่ที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวก็คือจะเป็นป่าชายเลนเจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยอง โดยสถานที่แห่งนี้ก็คือจะอยู่ใกล้ๆกับชายหาด พี เอ็ม วาย เลยของจังหวัดระยองนะครับ โดยในบริเวณของเจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยองก็คือจะมีการจัดงานอีเวนต์งานหนึ่งที่มีชื่อว่า Vijitr ระยอง สองพันยี่สิบสาม โดยงานนี้ก็คือจะเป็นงานแสงสีเสียงก็คือจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลย เป็นงานที่แบบว่าน่าสนใจมาก เป็นงานจัดช่วงกลางคืนนะครับ ตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงเที่ยงคืน เอาเป็นว่าก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ไปดูกันได้เลย เอาละครับคุณผู้ชมในตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บริเวณของทางเข้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอันนี้ก็คือป้ายประกาศ ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณของสะพานนะครับผม ในตอนนี้ผมก็ได้มายืนอยู่บริเวณของท่าเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยท่าเรือแห่งนี้ก็คือจะมีเรือรับส่งโดยสาร ราคาประมาณ สามสิบ บาทเท่านั้น ใครที่อยากจะนั่งล่องเรือก็นั่งได้ ในขณะนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่บริเวณของใจกลางแม่น้ำระยองไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็จะแพนกล้องแล้วก็ถ่ายบรรยากาศโดยรวมให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมก็คือจะตามนี้เลย สำหรับใครที่ต้องการจะมาล่องเรือมานั่งเรือก็สามารถมานั่งได้เลยนะครับ จะเห็นทัศนียภาพที่สวยงามมากของแม่น้ำระยองยามค่ำคืน เอาละครับ ในตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นฝั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็มาอยู่บริเวณของด้านหน้าของซุ้มเวทีครับผม ก็คือจะเป็นประมาณนี้เลย จะเห็นได้ว่าบริเวณของซุ้มเวทีก็คือจะมีการจัดตกแต่งที่สวยงาม แล้วก็มีป้ายโฆษณาของหน่วยงานต่างๆด้วย แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณของเจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยองนะครับผม จะเห็นได้ว่าเป็นเจดีย์ที่แบบว่าสวยงามแล้วก็เก่าแก่อยู่พอสมควร สำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปต้องการจะมาเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวได้เลยนะครับและนี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมของเจดีย์กลางน้ำในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือจะตามนี้เลย แล้วก็ในตรงนี้ก็คือจะเป็นซุ้มประตูทางเข้างานนะครับผมก็คือเป็นประมาณนี้ และอันนี้ก็คือจะเป็นแผนผังแผนที่ของงาน มาดูกันที่โซนขายอาหารกันบ้างนะครับ โดยโซนนี้ก็คือจะเป็นร้านขายยำ โดยจะมียำที่แบบว่าหลากหลายมาก ใครที่อยากจะมาซื้อก็สามารถมาซื้อได้เลย ร้านถัดมาก็คือจะเป็นร้านกระเพาะปลาเจ๊หมวยเล็ก โดยร้านนี้ก็คือจะขายกระเพาะปลา ใครที่ชอบก็มาซื้อได้เช่นกัน น่ากินมาก ร้านที่สามนะครับ ร้านนี้ก็คือจะรวมมิตรของทอด ก็คือจะมีของทอดเยอะแยะมากมายเลย ร้านที่สี่นะครับก็คือจะขายมันฝรั่งทอด แล้วก็ร้านเดียวกันนี่เองก็คือจะมีแกงกระวานด้วย และอันนี้ก็คือจะเป็นทอดมันนะครับผม ต่อมาก็คือจะเป็นร้านขายไข่นกกระทาทอด ถัดมาอีกก็คือจะเป็นไก่ย่าง และอันนี้ก็คือจะเป็นห่อหมกนะครับผม ร้านสุดท้ายก็คือจะเป็นขนมปังโฮมเมด เอาละครับ อันนี้ก็คือจะเป็นด้านหน้าของงานVijitr ระยอง สองพันยี่สิบสาม หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จะเห็นได้ว่าก็คือจะเป็นแบบว่าแสงเลเซอร์ที่แบบว่าอลังการมากสวยงามมากๆ สำหรับใครที่ต้องการจะมาก็สามารถมาได้เลย รับรองคุณผู้ชมต้องชอบแน่ๆ เพราะว่าดูจากแสงสีแล้วสวยงามสุดๆ เอาละครับ อันนี้ก็คือจะเป็นบริเวณของด้านในของโซนน้ำตก โดยโซนน้ำตกก็คือจะมีต้นไม้ด้วย ต้นไม้ก็คือจะมีสีแดงกับสีม่วงสลับสีกัน และอันนี้ก็คือจะเป็นบริเวณของเทปเรืองแสงนะครับผม สวยงามมากๆ และอันนี้ก็คือจะเป็นจอ แอล อี ดี ที่ฉายรูปน้ำตกนะครับ สำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปก็สามารถมาถ่ายได้เลย ดูสิ สวยงามสุดๆไปเลย ถัดไปไม่ไกลจากโซนน้ำตกก็คือจะเป็นบริเวณของโซนสะพาน สำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปก็สามารถมาถ่ายได้เลย เพราะว่าสะพานที่นี่แบบว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ และอันนี้ก็คือจะเป็นวิวของบริเวณของบนสะพาน จะเห็นได้ว่าเห็นแม่น้ำระยองที่แบบว่าสวยงามมากยามค่ำคืน ใครที่ชอบก็สามารถมาดูได้เลย ในตอนนี้เองผมก็ได้เดินทางข้ามสะพานมาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศโดยรวมของอีกฝั่งหนึ่งให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าด้านในของป่าชายเลนมีอะไรบ้าง จะเห็นได้ว่าเห็นเจดีย์กลางน้ำด้วย และอันนี้ก็คือจะเป็นด้านในของป่าชายเลนแล้วนะครับ ก็คือบรรยากาศโดยรวมก็ค่อนข้างวังเวงนะครับ แต่ว่าเป็นความวังเวงแบบว่าสวยงาม สำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหลอดไฟที่แบบว่าเล่นสีสันได้แบบว่าฉูดฉาดมากเลยมีการใช้เทคนิคในการไล่ระดับเฉดสีที่แบบว่าสวยงามมากๆ ใครที่ชอบก็ไม่ควรพลาดเลยที่จะมาถ่ายรูป เพราะว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจมากเลยนะครับ เพราะว่ามันสวยงามสุดๆไปเลย ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณของโซนที่ฉายภาพลงบนพื้น จะเห็นได้ว่ามีกราฟิกเอฟเฟกต์ที่แบบว่าดีมากๆ สวยงามมากๆ มีลวดลายต่างๆเยอะแยะมากมายเลย สำหรับใครที่ชอบก็สามารถมาดูได้เลย ดูสิ นี่แบบว่าสวยงามมากๆเลย ถัดไปไม่ไกลไม่ไกลก็คือจะเป็นบริเวณของโซนที่แบบว่ากางมุ้งแล้วก็มีฉายแสงแบบนี้ สำหรับใครที่ต้องการจะมาดูก็มาดูได้ แล้วก็ในโซนนี้เองก็คือจะมีควันด้วย นี่ก็คือจะเป็นควันประกอบฉากเลย สวยงามมากๆเลย ให้อารมณ์แบบว่าหนังสยองขวัญเลยนะครับ สวยงามสุดๆ โซนถัดไปก็คือจะเป็นบริเวณของโซนหิ่งห้อย โดยโซนนี้ก็คือจะใช้เทคนิคในการใช้แสงเลเซอร์สาดส่องลงบนต้นไม้ ก็คือจะออกมาเป็นในรูปแบบของกราฟิกที่เป็นแบบว่าหิ่งห้อย อารมณ์คล้ายๆแบบว่าจำลองเหตุการณ์ที่มีหิ่งห้อยเลย สำหรับใครที่ต้องการจะมาดูก็มาดูกันได้ เอาละครับ ในตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ที่บริเวณของใจกลางป่าชายเลนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในบริเวณโซนตรงนี้นะครับ ก็คือจะรายล้อมไปด้วยต้นไม้ แล้วก็มีการฉายแสงที่แบบว่าสีสันสดใสด้วย เน้นสีแดง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินเป็นหลัก สำหรับใครที่ต้องการจะมาดูก็มาดูได้ แล้วก็ด้านล่างนี้เองนะครับ ก็คือจะเป็นแหล่งน้ำที่แบบว่าเต็มไปด้วยบอลที่แบบว่ามีหลากหลายสีสัน เป็นบอลลอยน้ำนะครับผม สำหรับใครที่ชอบก็มาถ่ายรูปได้ เพราะว่าสวยงามมาก ถัดจากบริเวณแหล่งน้ำนะครับ ก็คือจะเป็นบริเวณของโซนแมงกะพรุน โดยโซนนี้นะครับก็คือจะเป็นโซนที่แบบว่าจำลองตัวแมงกะพรุนเลย สำหรับใครที่ต้องการจะมาดูแมงกะพรุนไฟก็สามารถมาดูได้เลยนะครับ รับรองคุณผู้ชมต้องถูกอกถูกใจและก็ไม่ผิดหวังแน่นอน เดินถัดมาอีกนะครับ ก็คือจะเป็นบริเวณของโซนสุดท้ายแล้ว โดยโซนนี้นะครับก็คือจะเน้นการเล่นเฉดแสงนะครับผม ก็คือการไล่เฉดแสง ในส่วนของบริเวณที่ใกล้กับรากต้นไม้บริเวณของพื้นดินนะครับ ก็คือจะประดับประดาไปด้วยไฟที่แบบว่าสีสันสดสวย สำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปก็มาถ่ายได้ แล้วก็มีไฟที่แบบว่าเป็นรูปแมงกะพรุนด้วย ดูสิสวยงามมากๆเลย มีการไล่เฉดสีเฉดแสงด้วย ดูคลิปกันจบแล้วชอบกันบ้างหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Win Solo Trip ใน YouTube แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจที่แฟนเพจ Facebook ด้วยล่ะ แล้วก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า Win Solo Trip ในแอป Facebook หรือในเว็บไซต์ Facebook ก็ได้นะครับ เท่านั้นแหละคุณผู้ชมก็จะสามารถหาแฟนเพจ Facebook ของผมได้เจอเลยทันที อ้อแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการจะมาเที่ยวงานVijitr ระยอง สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ก็สามารถมาเที่ยวได้เลยนะครับ ที่เจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยอง โดยงานนี้ก็คือจะเปิดตั้งแต่ประมาณ สิบเก้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาเลยนะครับ ประมาณถึงเที่ยงคืนเลย สำหรับใครที่ต้องการจะมาก็มาก็ได้ ตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย